สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Bell & Ross BR05 Automatic เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ Bell & Ross เนี่ยเป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนเชียร์ให้ผมรีวิวมานานมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์นาฬิกาที่ผลิตนาฬิกาสไตล์นักบินหรือว่า Aviation เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์ในการดีไซน์เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ คือ Bell & Ross เนี่ยถ้าเกิดพูดชื่อมาปั๊บเพื่อนๆก็จะนึกถึงพวกนาฬิกาทรงเหลี่ยมๆที่แบบตัวเลขใหญ่ๆ หน้าปัดใหญ่ๆ ทรงแบบดุดันดูแข็งแกร่งแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยเขาจะเน้นอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกเครื่องบิน cockpit นักบิน หน้าปัดนักบินอะไรแบบเนี้ยเป็นหลักเลยนะ มีแค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้นที่แบบมันไม่ค่อยเกี่ยวกับนักบินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งที่เป็นผ่านมาผมเองก็เล็งมานานมากๆแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ผมยังไม่ได้ซื้อ Bell & Ross สักทีเนี่ยคือเรื่องของขนาดนาฬิกานะครับ คือ Bell & Ross เนี่ยจะไม่ค่อยมีนาฬิกาไซส์เล็กๆนะ คือโดยส่วนมากเนี่ยมันจะเกิน 40 มิลถ้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นนาฬิกาทรงเหลี่ยมเนี่ย พอนาฬิกามันแบบมีขนาดใหญ่ขึ้นมาประมาณนึงอะแล้วมันเป็นทรงเหลี่ยมอีกอะมันก็จะยิ่งใส่ยากมากนะ คนที่ข้อมือเล็กๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะหมดสิทธิ์ใส่นาฬิกายี่ห้อนี้เลยนะครับ จนกระทั่งย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนะครับ Bell & Ross มีการเปิดตัวนาฬิการุ่นหนึ่งมา ซึ่งต้องบอกเลยว่าสะเทือนวงการมากๆนะครับ นั่นก็คือนาฬิการุ่น BR05 ที่ผมถืออยู่นี่เอง โดยที่นาฬิกาเรือนนี้นะครับมันสะเทือนยังไงนะครับ มันสะเทือนในหลายแง่มุมมากๆนะ แง่มุมหนึ่งเนี่ยก็มีคนบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือการเปลี่ยนแปลง Bell & Ross ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาสลัดภาพนาฬิกานักบินเดิมๆที่มันดูเป็นนาฬิกา Functional Watch เป็นนาฬิกาที่ต้องเป็นนักบินเท่านั้นถึงจะใส่ หลังจากเนี้ย Bell & Ross จะเป็นนาฬิกาที่มันมีความ urban มากขึ้น เป็นนาฬิกาที่มีความเป็นคนเมืองมากขึ้น คนใส่ได้ง่ายขึ้น น่าจะต้องขายดีถล่มทลายแน่ๆเลย แต่บางคนก็บอกว่า Bell & Ross เนี่ยกำลังสูญเสียจิตวิญญาณของตัวเองนะครับ มุ่งเข้าสู่กระแส mainstream ที่หลายๆคนเขาทำกัน ก็คือนาฬิกาแนว Integrate Bracelet แล้วก็เป็นทรงที่แบบมาแนวพิมพ์นิยมนะครับ เหมือนอย่างที่ AP Royal Oak หรือว่า Patek Nautilus เนี่ยกำลังได้รับความนิยมสูงมากๆในยุคปัจจุบัน ถึงขนาดที่ว่ามีคนแซวเลยด้วยซ้ำนะครับว่าเรือนนี้ Bell & Ross เนี่ยไม่ได้คิดอะไรมาเองเลยนะครับ ก็คือเหมือนแบบเอาสิ่งที่ AP เขาทำที่ Patek เขาทำมายำยำยำรวมกันออกมาเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่แบบคนก็แซวกันเยอะ คนก็แบบมีความตั้งคำถามกันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดถามผมเองนะ ในมุมมองของผมตั้งแต่วันแรกที่ผมเห็นเรือนนี้เลยนะ ผมไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นนะครับ คือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่อยากใส่นาฬิกา Bell & Ross มาตั้งนานแล้วอะแต่ว่าที่มันผ่านมามันเป็นทรงที่แบบมันยังติดนั่นติดนี่มีขนาดที่ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ คือผมก็เฝ้ารอวันที่เขาจะออกดีไซน์ที่แบบนาฬิกามันไซส์เล็ก ๆ แล้วก็มีหลาย ๆ จุดที่ผมชอบออกมาสักทีอะไรแบบเนี้ยซึ่งพอวันที่นาฬิกาเรือนนี้เปิดตัวปั๊บมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ย สิ่งที่เราอยากได้จาก Bell & Ross อ่ะมันมาแล้ว ผมก็คิดแค่นี้เองนะครับในฐานะคนใส่อ่ะผมก็แค่อยากได้นาฬิกาที่มันใส่สบายใส่ง่าย ขนาดไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็เป็นทรงที่มันมีความเป็น everyday watch หน่อย ไม่ได้จะเอาไปลุย ไม่ได้จะไปขับเครื่องบินอะไรขนาดนั้น เรือนเนี้ยมันก็เลยตอบโจทย์ผมแทบจะทุกอย่างเลย ซึ่งในวันแรกที่เปิดตัวนะครับบอกเลยว่าผมก็รีบไปที่ช็อป Bell & Ross เลยนะ ตอนนั้นอ่ะคือของมันขายดีมากนะครับ เปิดตัวมาต่อให้มีคอมเมนต์อะไรยังไงเยอะแยะ แต่ว่าแบบมันขายดีนะครับ ของมันก็หมดแล้วก็ไม่มีตัวโชว์สักที ผมก็อยากจะไปดูหลายรอบแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่มีตัวโชว์ตัวให้ผมได้ลองสักทีหนึ่งอ่ะ สุดท้ายตอนนั้นก็เลยเป็นว่าผมก็ยังไม่ได้ซื้อเรือนนี้นะ จนกระทั่งเวลามันผ่านมาหลายปีแล้วนะครับล่วงเลยมาละ ของก็เริ่มออกมาเยอะในตลาดละนะครับ แล้วก็คนเริ่มมีการเอาของมือสองมาขายละ ราคาก็เริ่มแบบโอเคละจับต้องได้ง่ายขึ้น ก็เลยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะที่จะซื้อเรือนนี้มาใช้งานนะครับ แล้วก็วันนี้จะมารีวิวให้ดูกันนะว่าตลอดระยะเวลาที่ผมใช้งานมาเนี่ยมันเป็นยังไงมันน่าใช้จริงไหมหรือว่ามันแบบมีปัญหาอะไรใด ๆ อย่างที่คนเขากลัวกันหรือเปล่านะครับอันดับแรกก่อนเลยนะอยากพูดเรื่องของหน้าปัดมากเลยเพราะว่าเรือนนี้มันมีความแปลกนิดนึงตรงที่หน้าปัดแต่ละสีมันจะมีดีไซน์ที่ต่างกันนิดๆหน่อยๆอย่างที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คืออย่างหน้าปัดน้ำเงินเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นหน้าปัดที่สี clean มากๆนะครับก็คือไม่มี detail อะไรเยอะเท่าไหร่มีแค่ marker นะครับแล้วก็มีlume Super-LumiNova เนี่ยถมลงไปนะครับตัวเลขก็มีอยู่ 3 ตัวนะดูแบบค่อนข้างจะสะอาดเรียบร้อยอะแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยเป็นสี sunburst ที่มีความเข้มมีความอิ่มเป็นเฉดที่สวยมากนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองไปดูเรือนสีดำนะเรือนสีดำเนี่ยจะกลายเป็นว่าเขาจะมีการเติมขีด marker ตรงรอบๆอ่ะที่มันเป็นหลักนาทีอ่ะขีดมาให้ด้วยนะครับมันก็จะดูแบบมีความละเอียดมากขึ้น แล้วก็ดูเป็นนาฬิกาแบบค่อนข้างจะลุยดูเป็น tool watch มากขึ้น กลิ่นอายความเป็นนาฬิกานักบินอ่ะมันมาเต็มขึ้นอีกประมาณหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆถ้าเกิดถามว่าอะไรที่มัน make sense กับนาฬิกานักบินที่สุด มันก็ต้องมีขีด marker เยอะๆแบบสีดำนั่นแหละนะครับ เพราะว่านาฬิกานักบินมันต้องแบบจำเป็นจะต้องอ่านค่าได้ง่ายอ่ะกวาดตาทีเดียวมันต้องตีค่าได้เลย ไม่ต้องแบบมานั่งเดาว่าเข็มนาทีหรือว่าเข็มวิมันตกอยู่ที่หลัก marker เท่าไหร่ เวลามันมาอยู่ตรงกลาง marker ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆ สีดำอ่านค่าง่ายกว่านะ แต่ว่าพอมาเทียบกับสีน้ำเงินเรือนนี้ปั๊บเนี่ยน้ำเงินมัน clean กว่ามากๆนะครับ ดังนั้นตอนเลือกสีเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะแบบลังเลนิดนึงเหมือนกันว่าจะเอาไปทาง clean ดี หรือว่าจะเอาแบบ original design ที่มันดูเป็นนาฬิกานักบินเต็มๆดี เลือกไปเลือกมาก็เลยว่าอ่ะยังไงเราไม่ได้เอาไปบินหรือว่าเอาไปอ่านเวลาอะไรมากอยู่ละ เราเน้นใส่ใช้งานในเมืองสวยๆหรูๆนะครับ ใส่ใช้งานเท่ๆ แล้วก็ชอบสีน้ำเงินเป็นทุนเดิมอยู่ละ มันเข้ากับตัวเรือน stainless steel ดี ผมก็เลยเลือกเป็นสีน้ำเงินเรือนนี้มานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเฉดที่แบบถูกใจจริงนะ คือแบบอารมณ์มันคล้ายๆกับพวกวาชรองหน้าน้ำเงินเลยนะครับ คือมันเป็นสีที่อิ่ม สีที่แบบมันเข้มมาก แล้วก็ตัวกระจกเขาเนี่ยเป็น sapphire crystal ที่ตัดแสงมาค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ คือทำให้เราเห็นมิติของตัวหน้าปัดเนี่ยได้ชัดเจนมากๆเลย แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยจริงๆเป็นพื้นเงาเลยนะ เนี่ยมีความเงาเงาสะท้อนแสงขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งด้วยนะครับ คือเรียกว่าลงตัวมากนะสำหรับสีน้ำเงินสีนี้ แล้วก็จะเล่านิดนึงนะว่าตอนที่ผมเนี่ยไปดูตัวจริงของเรือนเนี่ยที่ช็อปหรือว่าที่ร้านอะไรแบบนี้นะครับ คือนาฬิกามันถูกห่อซีลอยู่ผมก็แบบเออก็สวยแล้วอะนะครับ แต่ว่าจังหวะที่ผมแกะซีลออกมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันสร้างความประทับใจมากๆเลยอะคือเรือนเนี้ยมันต้องแบบมาเจอแสงจริงๆ มันต้องมาเห็น finishing ตัวเหล็กตัวหน้าปัดที่มันสะท้อนเล่นแสงมีความอิ่มของสีอะไรแบบเนี้ยด้วยตาตัวเองจริงๆอะถึงจะรู้ว่าเรือนนี้มันสวยขนาดไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องหน้าตาต้องบอกเลยว่าสอบผ่านสบายๆนะสำหรับเรือนนี้ ส่วนต่อมาที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของทรงเคสนะครับ คือทรงเคสของ Bell & Ross เนี่ยมันจะมีความเป็น iconic ตรงที่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยหน้าปัดจะเป็นวงกลม เหมือนกับว่าเป็นนาฬิกาที่มี2 shape อยู่ด้วยกันน่ะเป็น iconic เป็น identity ของเขาเลย ซึ่งเรือนนี้ก็ยังคง identity นั้นอยู่นะครับ ดังนั้นจะบอกว่า Bell & Ross สูญเสียความเป็นตัวเอง ผมว่ามัน ไม่ได้ขนาดนั้นนะ คือผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังเป็น Bell & Ross มาก ๆ อยู่อะทั้งหน้าตาทั้งการใช้ดีไซน์น็อต การมีทรงเหลี่ยมทรงกลมผสมกัน มันยังได้กลิ่นอายมาเต็ม ๆ นะครับ แต่ว่าเรือนนี้มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันดูมีความ soft ลง มันดูมีความแบบไม่ได้พยายามจะเป็นนาฬิกาสายลุยมากเกินไปอะสังเกตได้จากการที่ตัวเคสเขาก็จะดูโค้งๆมนๆละนะครับ ไม่ได้มาแนวแบบเหลี่ยมจัดๆสันจัดๆซึ่งจริงๆ พวกสันเหลี่ยมมุมความคมก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าโดยภาพรวมอ่ะมันจะเป็นนาฬิกาที่มันดูสุภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความบาง มีความเล็ก ไม่ได้ดูใหญ่ดูแบบ robust ขนาดที่ว่าต้องเป็นคนข้อมือใหญ่ๆ เท่านั้นถึงจะใส่ได้อะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้ดู friendly กับข้อมือชาวเอเชียมากขึ้นเยอะเลย แล้วก็ทรงเคสเขาค่อนข้างจะดูแบบซับซ้อนเหมือนกันนะ ด้านบนก็มี layer ที่เป็นขอบ bezel นะครับ finishing การขัดงานก็แบบโหดีมากนะครับ อันนี้ก็คือแบบระดับแบบสมราคาแหละ คือราคานาฬิกาเขาก็ไม่ได้ถูกๆนะครับ มันก็หลักแสนกว่าเนี่ย finishing ก็สมน้ำสมเนื้อดีนะครับ ส่วนขัดด้านก็ริ้วละเอียดมากนะ อันนี้ทำมาดีมากเลย แล้วก็ข้างๆก็จะเป็น finishing ขัดด้านแนวตั้งมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็อันเนี้ยท้าทายดีนะ เพราะว่าการที่มันมีพื้นที่ยาวๆแบบนี้ แล้วเป็นการขัดด้านแนวตั้งเนี่ย มันจะเห็นริ้วที่มันไม่ละเอียดได้ง่ายมากนะครับ ซึ่ง Bell & Ross ทำได้โอเคนะ คือมันจะไม่เรียบเท่ากับพวกการขัดแนวนอนฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับ การขัดแนวตั้งอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นแบบนี้ความโค้งผิวมีความนูนๆหน่อย แต่ว่าอันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วล่ะ ถ้าเกิดเทียบกับการขัดที่มันยากขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็มีเม็ดมะยมเม็ดเล็ก ๆ ซึ่งการใช้งานค่อนข้างจะง่ายนะ ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าจะหยิบยากหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพวก grip พวกการหยิบจิกเข้าไปเนี่ยถือว่าติดนิ้วได้ดีเลย เม็ดมะยมเป็น screw down crown ด้วยนะครับหมุนขึ้นขึ้นร้านด้วยมือได้เลยนะครับ ดึงมาทีนึงตั้งช่องวันที่ด้านขวาตรงนี้ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ feeling การตั้งเวลาก็โอเคนะ แน่นหนาดี เวลากดแต่ละคลิกรู้สึกแบบถึงคุณภาพนะครับ ซึ่งตัวเครื่องของเขาเนี่ย จริงๆ เขาใช้ชื่อว่า BR Caliber 321 ตัวเลขเกี่ยวกับ Omega นะครับ คือชื่อ Caliber เท่มาก แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย มันเป็น base มาจาก Sellita SW 300 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องระดับพรีเมียมมากๆ แล้วล่ะของตระกูล Sellita นะ หลายๆแบรนด์ที่เป็น micro brand หรือว่าแบรนด์ระดับที่แบบราคาแสนกว่า หรือว่าราคาหลายๆหมื่นใกล้ๆแสนเนี่ย ก็จะใช้เครื่องตัวนี้เอาไป modify เอาไปทำเป็นเครื่องของตัวเองกันซะเยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเครื่องทั่วไปที่แบบเราจะเจอบนนาฬิกา2-3หมื่นนะ อันนี้คนละเกรดกัน ตัวเครื่องก็จะค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ สำรองพลังงานเนี่ยได้ประมาณ 40 กว่าชั่วโมงนะยังไม่ได้เยอะมาก ซึ่งฝาหลังเนี่ยก็จะมีการเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับตัวเครื่องจริงๆก็แบบหน้าตาเขายังไม่ได้แบบมีความอลังการอะไรมากนะครับแต่ว่าเขาจะมีการเล่นดีไซน์ด้วยการเปลี่ยนโรเตอร์ให้มันเป็นแบบจานหมุนอันใหญ่ๆแบบนี้นะครับอารมณ์เหมือนกับล้อรถ Sport อะแล้วก็มีการขยับไปขยับมามีการทำจุดถ่วงอยู่ด้านหนึ่งซึ่งมันก็ดูสมมาตรดู balance กันดีนะเป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับตัวเครื่องให้มันดูดีมากขึ้นได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการดีไซน์การออกแบบที่ผมว่าดูฉลาดดีเท่ดีแล้วก็สเปคการกันน้ำเรือนนี้ระบุไว้ว่า100 เมตรนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคนะใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยเจอน้ำเจออะไรทั่วไปได้สบายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงอะไรเลยส่วนขนาด case size เนี่ยวัดออกมาอยู่ที่ประมาณ39มิลกว่าๆเท่านั้นนะครับความหนาอยู่ที่ 10.7 มิลถือว่าแบบบางสบายมากนะแล้วก็ lug to lug แบบกลางที่สุดเลยนะครับรวม end link ข้อแรกแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 52.3 มิลเท่านั้นส่วนน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่144 กรัมอันนี้เวอร์ชั่นตัดสายใส่ใช้งานแล้วนะครับส่วนของตัวสายเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะนะครับตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยคนก็แซวกันนะว่าเอ้ยหน้าตาสายเนี่ยเหมือน Patek Philippe Nautilus เลยเพราะว่ามันเป็นข้อด้านๆแล้วก็มีข้อเงาๆเล็กๆเนี่ยเป็นลิงก์เชื่อมกันตรงกลางบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเล่นเงาเหมือน AP เลยนะครับอย่างเงี้ยเวลาลูบขึ้นลูบลงโอ้โหสะท้อนแสงแวววาวดูสวยเล่นเงาได้แบบอลังการมากๆอย่างกับ finishing ของ Royal Oak ซึ่งผมก็ต้องบอกว่ามันก็มองได้2มุมนะมุมแรกอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเขาไปเอาองค์ประกอบของ AP กับ Patek มารวมกันจนออกมาเป็นสายของตัวเองก็ดูแบบเหมือนไปเอาดีไซน์ของเขามาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมองอีกมุมนึงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าจริงๆสายของนาฬิกา Integrate Bracelet เนี่ยมันก็หนีกันแค่ไม่กี่แบบนะครับคือมันก็เป็นทรงแบบนี้คือลู่ๆมาแล้วก็มันต้องมีลิงก์ที่มาเชื่อมต่อตัวข้อกันซึ่งถ้าเกิดใช้ลิงก์เงาตรงกลางมันก็จะไปบอกว่าเหมือนกับ Patek Nautilus ถ้าเกิดใช้ลิงก์เล็กๆเขาก็จะไปบอกว่าเหมือนกับ Audemars Piguet Royal Oak หรือถ้าเกิดใช้ลิงก์ที่หน้าตามันดูแตกต่างออกไปอีกเขาก็อาจจะไปบอกว่าเหมือนกับตัวนั้นเหมือนกับตัวนี้เหมือนกับ Rolex Oyster Quartz อะไรแบบนี้คือยังไงมันก็จะมีความไปใกล้เคียงกับพวกนาฬิกา Integrate Bracelet ที่มันเคยออกมาในอดีตอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดีไซน์นาฬิกายังไงมันก็ไม่ได้หนีอะไรกันมากอะดังนั้นผมก็รู้สึกเฉยๆนะกับการที่มีคอมเมนต์แบบนี้จากหลายๆคนนะครับผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นสายที่ผมชอบอะคือมันก็เอาข้อดีหลายๆอย่างของนาฬิกาที่ผมชอบแล้วก็ที่ผมมีอะมาผสมผสานกันแล้วก็ทำออกมาได้เข้ากับนาฬิกาดีผมว่าก็โอเคละนะครับซึ่งในการใช้งานจริงก็ต้องบอกว่าไม่ได้เหมือนอะไรอย่างที่เขาว่ากันนะคือ feeling เนี่ยมันไม่ได้แบบมีความอ่อนช้อยเหมือนกับ Patek แล้วก็ความคมมันก็ไม่ได้คมแบบมีเหลี่ยมมุมบาดมือเหมือนกับพวก AP นะครับอันเนี้ยมันเหมือนแบบอยู่ตรงกลางกำลังพอดีเลยแล้วก็การเล่นเงาเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้ดูหรูดูมีมูลค่าดีเรื่อง finishing ตัวสายการขัดเงาทุกอย่างก็ทำมาได้แบบโอเคมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นสายหนึ่งที่ดีมากนะข้อก็มีทั้งข้อเล็กข้อใหญ่ใส่มาให้ด้วยนะครับซึ่งผมเนี่ยตัดสายออกไปประมาณนึงนะครับแล้วก็ยังเหลือให้ตัดเนี่ยฝั่งเนี้ยข้อเล็กอันนึงแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยมีข้อเล็ก1ข้อใหญ่1นะครับดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กกับผมอีกประมาณนิ้วนึงก็ยังใส่ได้นะเรือนเนี้ยก็ทำมาเผื่อคนข้อมือเล็กอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับ ก็วิธีใส่เนี่ยต้องเอาด้านเนี้ยที่มันมีความเว้าๆเนี่ยลงมาก่อน แล้วก็ด้านเนี้ยจะมีโลโก้ Bell & Ross ตรงนี้นะครับ snap กลับเข้าไป อยู่บนข้อก็ออกมาแบบนี้เลยนะครับโหเนี่ย เป็นนาฬิกาที่เล่นเงาได้แบบโอ้โหกระจุยกระจายมากนะครับ อันนี้แบบสภาพแสงปกติเลยนะ แบบไม่ได้แบบมีความแดดสาดอะไรใดๆนะครับ เพื่อนๆลองดูจังหวะมันแบบเจอแสงชิ่งเข้ามาแล้วมันประกายตัวเรือนสีเงินๆขึ้นมาสิ มันแบบมีความสว่างขึ้นมามากนะครับ อันเนี้ยเป็นการขัดเงาที่ดีมากเลยนะ เห็นได้ชัดเจนเลยมากว่าการเล่นแสงของเขาเนี่ยมันดูเหนือกว่านาฬิกาที่ราคาพวก tier เริ่มต้นเนี่ยชัดเจนมากนะครับ สมราคาจริงนะ finishing ของเรือนนี้ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยมันก็มีความเข้มๆ ดูมีมิติที่แบบมันมีความมืดจมลงไปบนหน้าปัดได้ดีอะซึ่งจังหวะที่มันโดนแสงอะคือมันก็จะมีความ contrast กันขึ้นมากๆนะครับ บางจังหวะที่มันเข้าที่ร่มๆหน่อยแล้วแสงมาชิ่งมันก็จะเห็นตัวเรือนมันติดเทาๆ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยมันสว่างขึ้นมา แต่บางจังหวะที่แสงมันตกกระทบบางมุมก็จะเห็นหน้าปัดมันมืดมากๆ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยสว่างวาบขึ้นมาเป็นโทนนี้เลยนะครับ เท่มากนะ อันนี้การเล่นแสงดูดีกว่าที่คิดเยอะ แม้แต่การหมุนข้อมือขึ้นลงแบบนี้นะครับ ทั้งๆที่ตัวข้อเนี่ยมันก็เป็นส่วนด้านซะเยอะเหมือนกันนะ ส่วนเงามีแค่ตรงกลางอะแต่ว่ากลายเป็นว่าส่วนที่มันเล่นแสงได้ดีอะมันคือไอ้ผิวด้านๆทั้งหลายนี่แหละนะครับไอ้ส่วนเงาๆเนี่ยจริงๆไม่ได้สะท้อนอะไรมากนะ คือมันแบบออกจะดำๆด้วยซ้ำเพราะว่ามันเงามากอะมันก็สะท้อนสิ่งที่มันดำๆรอบตัวเข้ามาบนตัวลิงก์ต่างๆนานาตรงข้อกลางเนี่ย แต่ข้อด้านๆเนี่ยมันแบบมีความขาวมีความวาวตลอดเวลาเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องบอกว่า finishing ดีจริงนะครับ อันนี้ หายห่วงเลย คนที่กังวลว่าเอ้ยมันจะสู้กับพวกนาฬิกา integrated bracelet ทั่วไปได้ไหม อันนี้สบายๆเลยนะครับ อันนี้ระดับ top ๆบนๆเหมือนกัน ซึ่งหลังจากที่ใส่ใช้งานมาน่าจะหลายเดือนแล้วเหมือนกันเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าเรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่ผมใส่บ่อยมากเหมือนกันนะ คือจังหวะที่จะออกจากบ้านน่ะ ถ้าเกิดผมอยากจะได้แบบนาฬิกาที่มันดูมีความสบายๆ casual หน่อย แต่ว่าก็ได้กลิ่นอายความหรูๆอะเรือนเนี้ยก็จะเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแบบหน้าตามันได้ทุกสถานการณ์จริงๆอะมันจะไปแบบแนวลุยๆหน่อยแนว Sport หน่อยก็ได้ หรือว่าจะไปแบบ elegant นิดนึงมีความ luxury ประมาณนึงก็ได้เหมือนกัน เรียกว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ค่อนข้างจะหยิบมาใส่ได้แทบจะทุกสถานการณ์เลยนะครับสำหรับ Bell & Ross เรือนนี้นะ ดังนั้นโดยสรุปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ค่อนข้างจะน่าใช้เลยแหละ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาตอนนี้ราคาดีมากๆนะครับ คือถ้าเกิดคนซื้อราคาป้ายเนี่ยในไทยจะขายอยู่ประมาณ180,000นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปหาซื้อมือ2อ่ะ เพื่อนๆจะหาซื้อได้ประมาณแสนต้นๆเนี่ยก็ได้ละ หรือบางทีอาจจะต่ำแสนด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดเป็นมือ 2 สภาพเก่าๆหน่อยปีเก่าๆหน่อยอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆหาได้ในราคามือ2นะต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่เป็นนาฬิกา integrated bracelet ที่คุ้มค่าที่สุดในช่วงราคานั้นแล้วเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ลองไปตามหาซื้อกันได้นะ เชียร์เหมือนกันนะเรือนนี้นะครับ ลองดูสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ